สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับหลังจากวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ต้องบอกว่ามีจำนวนกว่า 12.5 ล้านคนทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มทยอยใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะเลือกใช้จ่ายเป็นสินค้าหรือว่าวัตถุดิบเพื่อมาใช้สอยแล้วก็ทำอาหารภายในครอบครัว แต่ก็อาจจะมีบางส่วนนะครับที่ยังไม่กล้าใช้เพราะว่าอาจจะยังงงๆครับว่าจะต้องเริ่มใช้ยังไงหรือยังไม่เข้าใจรายละเอียดของค่าใช้จ่ายในแต่ละสิทธิ์นั่นเองนะครับ มาวันนี้ครับมาครับคุณผู้ชมครับสแกนข่าวร้อนจะได้มาเปิดเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกกันเลยนะครับว่าแต่ละสิทธิ์แต่ละหมวดนะครับที่เขาใส่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอะไรบ้างมาติดตามพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของสิทธิ์รายได้ต่างๆนะครับผมแวะมาตรงนี้ก่อน มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของคนที่โอ้โหลงไปแล้วไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะครับว่าจะต้องทำอย่างไรซึ่งถ้าใครพอไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วยังเป็นสีแดงอยู่นะครับก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ก็อย่าลืมนะครับที่จะไปรีบขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติอีกครั้งนะครับเพราะว่าจะหมดเขตในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้แล้วนะ โดยทำได้ผ่าน 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับสามารถที่จะไปขออุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ก็จะเป็น 2 เว็บไซต์ที่เราใช้สิทธิ์นะครับ2เว็บไซต์นี้เลยนะครับถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ กับอีก 1 ช่องทางนะครับต้องบอกว่าอีก 1 ช่องทางเนี่ยที่เราสามารถที่จะไปขออุทธรณ์ได้ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานนะครับใครอยู่ใกล้หรือว่าสะดวกที่จะเดินทางไปที่ไหนก็สามารถไปตามวันแล้วก็เวลาทำการของแต่ละหน่วยงานได้เลยและอย่าลืมครับที่สำคัญห้ามลืมเด็ดขาดเลยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยครับ ทีนี้เรากลับมาครับมาดูที่ในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกันต่อนะครับซึ่งผมจะขอแบ่งเป็น3หมวดนะครับ3หมวดนี้จะแบ่งตามวันที่เงินเข้าระบบนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมาดูที่หมวดแรก หมวดแรกเนี่ยเป็นหมวดที่เงินจะเข้าวันที่1ของทุกเดือนเลยนะครับวันที่1ของเดือนเนี่ยหมวดนี้จะเข้ามาหมวดนี้จะแตกต่างจากหมวดอื่นก็คือจะเป็นวงเงินสิทธิ์ที่ไม่สามารถถอนมาเป็นเงินสดได้ที่สำคัญไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ด้วยนะฮะก็จะได้แก่อะไรบ้างครับได้แก่พวกของวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน300 บาทต่อเดือนนะครับนี่ต่อคนต่อเดือนนะครับอันถัดมานะครับ ส่วนในที่นี้นะฮะก็จะรวมถึงพวกสินค้าเพื่อการศึกษา แล้วก็วัตถุดิบเพื่อการเกษตรด้วยนะครับ ซึ่งหาซื้อได้จากร้านธงฟ้าหรือว่าร้านอื่นๆ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดต้องขยายความนิดนึง ส่วนต่อมาครับวงเงินต่อมาก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับจำนวน 80 บาทต่อ 3 เดือนครับนะซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นของเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะครับและก็จะเข้าอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ และต่อกันที่วงเงินของค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับอันนี้ครับอันนี้เนี่ยเขาจะให้ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้ครอบคลุมเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของขสมกก็ใช้ได้บขสนะครับรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า MRT รถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับหรือรถไฟธรรมดา รถเอกชนร่วมของขสมก รถเอกชนร่วมบขสก็ใช้ได้ รถสองแถวรับจ้าง แล้วก็เรือโดยสารสาธารณะ อันนี้ไม่จำกัดวงเงินตามแต่ละประเภทของรถเลยนะครับ อันนี้แต่ให้ไป 750 บาทต่อเดือนนั่นเอง มาต่อกันที่หมวดที่ 2 ครับ หมวดที่ 1 จบไป หมวดที่2เนี่ยเป็นหมวดที่เงินจะเข้ามาทุกวันที่ 18 ของเดือนครับ หมวดนี้เนี่ยจะเป็นการชดเชยค่าน้ำค่าไฟนะฮะ โดยเงินชดเชยค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะครับ ค่าไฟฟ้าเขาบอกว่าค่าไฟจะไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ส่วนเงินชดเชยค่าน้ำประปา ค่าน้ำประปาเนี่ยจะไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ซึ่งทั้งค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟเนี่ยจะเป็น ยอดเงินที่เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ แล้วก็สามารถที่จะสะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ แต่ในส่วนของค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟนั้นนะครับเขาบอกว่าจะไม่สามารถใช้ได้ทันทีนะครับ คุณผู้ชมจะต้องไปลงทะเบียนซะก่อนถึงจะสามารถใช้ได้ อย่างค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมจะต้องเข้าไปลงทะเบียนค่าไฟออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานการไฟฟ้าในเว็บไซต์นะครับ ในส่วนนี้หากเกิดข้อสงสัยก็ให้โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงที่เบอร์ 1130 หรือสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ที่เบอร์ 1129 ได้เลยนะครับ มาต่อกันในส่วนของค่าน้ำกันบ้าง คุณผู้ชมต้องทำการลงทะเบียนค่าน้ำออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานการประปานะครับนี่เว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งจะตัดรอบในวันที่ 25 ของทุกเดือน แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำในเดือนถัดไปนะครับ ในส่วนนี้หากเกิดข้อสงสัยแนะนำครับว่าให้โทรไปสอบถามองค์กรที่ให้บริการในพื้นที่นั้นๆนะครับ หรือว่าโทรไปที่สำนักงานการประปานครหลวงก็ได้ ที่เบอร์ 1125 นะครับ แล้วก็สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคที่เบอร์ 1662 นั่นเองนะครับ ทีนี้ เรากลับมาดูในหมวดสุดท้ายครับหมวดที่ 3 หมวดที่ 3 หมวดสุดท้ายก็คือ หมวดเงินที่เข้าทุกวันที่ 20 ของเดือนครับ หมวดนี้เนี่ยจะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน ซึ่งก็คือผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มขึ้นมา ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยเพิ่มอีก 200 บาทนั่นเอง ซึ่งในหมวดนี้นะครับจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยนะครับ กับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อนนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์นี้นั่นเอง โดยเงินในส่วนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้ แล้วก็ใช้ไม่หมดก็สะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยนะครับ และนี่ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนเมษายน ซึ่งถ้ามีข้อมูลใหม่ๆออกมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ รับรองผมจะรีบนำเอาข้อมูลมาอัปเดตให้แฟนๆรายการสแกนข่าวร้อนเนี่ยได้ทราบกันก่อนใครเลยครับคุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้ครับคือสแกนข่าวร้อนในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube ครับ ชื่อ News NBT2HD นะครับ หรือจะ search ไปเลยครับ สแกนข่าวร้อน แล้วก็คลิกลิงก์ต่อไปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ